สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยการอาชีพฝาง เครื่องของเราก็คืออุปกรณ์ช่วยล้างแผลบนเตียงสำหรับผู้ป่วยหนักในห้อง ไอ ซี ยู ค่ะ ก็จะเป็นการ ช่วยพยุงเฉพาะส่วนในการทำแผลให้กับแพทย์พยาบาลค่ะ เพราะว่าการทำแผลในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะต้องทำการจับขาของผู้ป่วยหรือว่าแขนของผู้ป่วยเป็นเวลานาน แล้วก็ไม่สะดวกในการทำแผลค่ะเราก็เลยคิดค้นเครื่องนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยให้ รับน้ำหนักขาได้ค่ะ และเราก็พัฒนาต่อขึ้นมาด้วยการ ยกจากเตียงสู่เตียงค่ะจากของผู้ป่วยจากเตียงสู่เตียง ในระดับน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัมค่ะ ก็อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาให้รับน้ำหนักได้มากกว่าเดิมค่ะ ได้ที่มันมีเพจเว็บไซต์ของของเอ่อเครื่องเราค่ะ
ครับของวิทยาลัยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีเพจโดยโดยเฉพาะของ ไอ ซี ยู Bed Dressing ของเราเลยค่ะ
ครับราคาเราอยู่ที่เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ทางเพจเลยค่ะ